นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้นะครับ ครูจะขึ้นเรื่องใหม่นะครับสำหรับการเรียนนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับเราเป่าบันไดเสียง เป่าแบบข้ามเสียงขาขึ้นขาลงแล้วก็แบบข้ามเสียงนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวครูมีอุปกรณ์ อันนี้เรียกอะไรครับเรียกฉิ่งนะครับฉิ่ง มีเครื่องดนตรีด้วยนะครับวันนี้จะมี อุปกรณ์ประกอบด้วยนะครับ อันนี้เรียกอะไร ของเรียกว่าโมงครับโมงของโมงนะครับ ของโมงนะครับ อันนี้เรียกอะไร กรับนะครับกรับโอเคนะครับ อ้าววันนี้จะ มีเครื่องดนตรีอยู่สามชิ้นเดี๋ยวจะให้เรียนได้ทดสอบนะครับ นะครับนักเรียน นะครับนักเรียนครับ อัตราจังหวะเพลงไทยนะครับวันนี้จะสอนเรื่องอัตราจังหวะเพลงไทย เพลงไทยจะมีทั้งหมดสาม จังหวะก็คือจังหวะ ช้าปานกลางและก็เร็วจังหวะช้าเขาเรียกว่าจังหวะ สามชั้นนะครับจังหวะปานกลางเรียกว่าจังหวะสองชั้นและก็จังหวะเร็วเรียกว่าจังหวะชั้นเดียว นะครับ ส่วนที่ครูจะสอนในวันนี้นะครับก็คือจังหวะพื้นฐาน พื้นฐานก็คือมันจะมีทั้งจังหวะชิง นะครับชิงมีทั้งจังหวะฉับและก็มีทั้งจังหวะ กลับ จังหวะโมงนะครับจะมีเครื่องดนตรีอยู่สามชิ้น อ่าวิธีการ นะครับชิงอ่าเอาชิงก่อน ขออนุญาตใช้ขาตั้งใหม่นะครับเพราะว่ามันก็ต้องทำให้ดูด้วยนะครับ อันนะครับชิงจะเป็น ลักษณะแบบนี้ปกติเขาจะนั่งนั่งตี นั่งพับเพียบเวลาเล่นเครื่องดนตรีไทยนะครับวิธีจับชิงนะครับให้จับส่วนที่เป็น ทองเหลืองนี่น้อยที่สุดนะครับจับตรงเชือกของมันไว้ นะครับหงายด้านใดด้านหนึ่งขึ้นข้างข้างที่เราไม่ถนัดหงายขึ้นส่วนข้างที่เราถนัด ให้เอามาประกบกันไว้ เวลาตีชิงให้ตีแยกออกจากกัน เวลาตีเสียงฉับให้ตีประกบเข้าหากัน ชิง ฉับ ชิงฉับ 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 ครับจังหวะชิงนี้จะเป็นจังหวะที่สำคัญที่สุดในดนตรีไทยนะครับ จะเป็นตัวกำกับจังหวะเลยนะครับเวลาจังหวะสองชั้นสามชั้นหรือชั้นเดียวเนี่ยเขาจะดูจังหวะชิงถ้าชิงมันห่างกันไกลๆกันชิง ฉับ ชิง ฉับแสดงว่าเป็นจังหวะช้าหรือเร็ว ช้าเก่งมากครับเก่งมากต่อไปถ้าเป็นจังหวะที่มันกระชั้นชิดเข้ามาชิง ก็คือจังหวะปานกลางถ้ามันเร็วขึ้น แสดงว่าจังหวะเร็วหรือจังหวะชั้นเดียวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้สาธิตนะครับแต่ว่าครู ให้พวกเราดูก่อนสาธิตให้พวกเราดูก่อนเดี๋ยวจะให้ตัวแทนออกมาทำให้ดูนะครับ ต่อไปจังหวะโมง เวลาจับโมงนะครับไม่ให้จับตรงที่ ตัวของมันเสียงไม่ชัดเสียงไม่ออกให้จับเชือกนะครับ ก็ตีให้พอสมควรไม่ต้องตีให้แรงมากนะครับตีส่วนที่มันนูนๆออกมา ตีตามจังหวะนะครับ นะครับตีแค่นี้ นะครับโอเคนะครับ ต่อไป วิธีการจับกลับกลับนะครับ มันจะมีส่วนที่ บางกว่าส่วนที่หนากว่าเห็นไหมครับให้เราจับส่วนที่มันบางกว่า ส่วนที่หนากว่าให้ตีประกบกันแล้วก็แยกออก นะครับ ครับตีตามจังหวะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับ ขาตั้งไมค์ก่อนให้หันมาทางนี้นะครับ ขาตั้งกล้องว่าพูดผิด จะได้มองเห็นหลายๆมุมนะครับ นักเรียนดูในทีวี จังหวะชิงบังไหมลูก อุปกรณ์เยอะหน่อย อ่าบังโอเค คนที่เล่นชิงจะต้องเล่น ชิง ชับ ชิงชับ ชิงชับชิงชับชิงชับไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับต่อไปคนที่ตีกลับ เล่นตรงไหนครับ เล่นตรงกับ ฉับก็เป็นชิงกลับ ชิงกลับชิงกลับชิงกลับกลับจะตีกี่ครั้ง สี่ครั้งชิงตีกี่ครั้ง สี่ครั้งก็เหมือนกันฉับก็ตีสี่ครั้งนะครับแต่ชิงจะเล่นเยอะที่สุดนะครับเล่นไปเรื่อยๆ เป็นตัวกำกับจังหวะไว้นะครับ ต่อไปมงเห็นไหมครับห่างมากเลยเนาะก็จะเป็นชิงกลับ ชิงมงชิงกลับชิงมงชิงกลับชิงมงชิงกลับชิงมงใครเข้าใจยกมือ ดีมากโอ้ห้องนี้เก่งมากเลยโอเคครับเอามือลง มีกี่กลุ่มมีกี่แถวโอเคเอาฟัง สองแถวนี้เป็นเสียงชิง สองแถวนี้เป็นเสียงชิง สองแถวกลางเป็นเสียงกลับ อันนี้เป็นมงสองแถวสุดท้ายเป็นมงโอเค ชิงฉับด้วยนะชิงฉับด้วยพวกนี้ก็ กลับอย่างเดียวอันนี้ก็มงโอเค ให้ปรบมือเป็นจังหวะแบบนี้ด้วย เยี่ยมรอบสามสี่ชิง ชิงมงเอาใหม่เอาใหม่มงก็ต้องมงของตัวเองกลับก็กลับของตัวเองเข้าใจไหมลูกห้ามไปพูดของคนอื่นนะโอเคไหมครับเข้าใจนะเอาใหม่เตรียมสามสี่ชิงกลับมง กลับมงไปเรื่อยกลับมง ไปเรื่อย อีกรอบหนึ่ง โอเคปรบมือหน่อยเก่งมากเยี่ยมสุดยอด ทำได้แล้วทีนี้เปลี่ยน เป็นชิงพวกหนูเป็นชิงนะแถวนี้ พวกนี้เป็นมง พวกนี้เป็นกลับ โอเค เตรียม ชิงมงกลับโอเคสามสี่ชิง โอเคสุดยอดเยี่ยมเก่งมากทีนี้เราจะลองมาสาธิตกับเครื่องดนตรีจริงครับเมื่อกี้เราแค่พูดเฉยๆเราทำได้แล้วนะครับโอเค ขอตัวแทนสามคนใครจะเป็น คนที่กล้าที่สุด เอาเชิญลุกลุกหน่อยลูก ใครก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้คือให้ให้ลองมาสาธิตดู มา เชิญ ขอตัวแทนหน่อย โอเคคนที่หนึ่งเก่งมาก อ่าได้แล้วหนึ่งคนอีกสองคน มาลูกมาอ่าได้มาเลย ให้เลือกเครื่องดนตรีตามตามใจชอบ เอาเอาเอา เอาเลย เออเอา เอา นักเรียนครับมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ลูกยืนตรงนี้ครูมีตัวนี้ให้แล้ว อ่า โอเค ไหนลองตีฉิ่งสิ อย่าจับเยอะเกินไป จับเฉพาะส่วนที่มันเป็น เชือก จับแค่นี้ โอเคนะครับ ถ้าจับหมดมันจะไม่ดัง โอเค เตรียม ฉิ่งตรงนี้นะครับ อ่าหนึ่ง ดูดูตรงของตัวเองไปด้วยหนึ่งสองสาม ไปเรื่อยๆ โอเคสุดยอดถูกต้องเลย ครูไม่ได้สอนเลยนะครับครูไม่ได้บอกนักเรียนเลยนะนักเรียนทำด้วยตัวของนักเรียนเองแต่ครูแค่ชี้จังหวะให้เฉยนักเรียนทำด้วยตัวนักเรียนเองได้เลยอย่าเพิ่งไปสลับ สลับเครื่องดนตรีครับ สลับเครื่องดนตรีครับลองดูว่าเราเล่นตัวนี้แล้วเราจะเล่นฉิ่งได้ไหมนะครับเราจะเล่นฉิ่งได้ไหม นักเรียนจะได้สลับกันจนครบทุกคนนะครับจะได้เล่นไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้เล่นนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นไม่ครบเครื่องดนตรีนะครับได้เล่นหมดทุกคนแน่นอน ชิงก่อนชิงครับโอเคจับนิดเดียวจับแค่เชือกจับแน่นๆอ่า จับให้มันอย่าให้มันดิ้นได้โอเคเที่ยง จับ จับให้ติดติดดีเอออ่าโอเค เยี่ยมหนึ่งสองสาม ไปเรื่อยๆ โอเค เก่งมากเอ้าสลับอีกรอบหนึ่ง เออใครจะไปเล่นอะไรก็เลือกเอาเออโอเค โอ้เก่งมากเลย สุดยอดสุดยอดเออ เก่งเก่งเก่ง พวกเราแสดงว่าพวกเรามีประสาทสัมผัสแยกแยกได้นะครับ ตีเปิดออกจากกันตีแยกออกจากกันเออโอเค เยี่ยม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอาเอาให้จังหวะให้ถูกก่อนนะครับเยี่ยม หนึ่งสองสาม เออ โอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยเก่งมากเลยสุดยอดสุดยอด เอามีใครอยากลองอีกไหมลูก เอามาอีกสามคน เอาลองดูลองดูไม่เป็นไรเห็นไหมเพื่อนก็ยังทำได้เลยนะครับมา มีไหม มาผู้ชายมาพุทธวัน มาลูกใครอีก มา มาเลยมาลุกลุกเลยครับมา มาลองดูมาลองดู เออ มาลุกโอเค ลองผู้ชายบ้าง อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันได้ทุกคนครับได้ทุกคนไม่ต้องกลัวเดี๋ยวครูจะให้สลับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ ชิงไปอยู่ทางโน้น อ่าเรียงตามลำดับชิงกลับโมง เออเห็นไหมถูกแล้ว เดี๋ยว ดูของตัวเองนะครับกลับคือช่องนี้ โมงคือช่องนี้นะครับโอเคเตรียม พร้อม หนึ่งสองสาม โอเค ช้าๆครับช้าๆจังหวะให้มันกลับไปเร็วนี่กลับครั้งที่สองเยี่ยม ช้าๆหนึ่งสองสามชิงกลับชิงโมง ชิงกลับชิงโมงชิงกลับชิงโมงชิงกลับชิงโมง เออเริ่ม แสดงว่ามาคนละวงกันไม่ ไม่ไม่ได้มาวงเดียวกันก็เลยยังยังไม่จูนกันยังไม่เข้าเข้าที่เท่าไหร่ ขออีกหนึ่งรอบเข้าใจไหมครับเมื่อกี้ถูกแล้วพวกเราก็แค่สมาธิไม่มี ให้มีสมาธิดีๆตั้งใจเอาใหม่ขออีกรอบหนึ่งครับไม่เป็นไร หนึ่งสองสามชิงครับ ดีมาก ถูกต้องไปเรื่อยๆ โอเค อ่าแรงขึ้นเรื่อยๆเอาธรรมดาเอาสลับ อ่าสลับสลับ เออ เออนั่นแหละถูกต้องเยี่ยม สลับจริงไปอยู่ข้างนู้น เออ มงมาอยู่สุดท้ายมงมาอยู่สุดท้ายเพราะว่ามงตีน้อยกว่าเพื่อนอ่ เตรียม พร้อมหนึ่งสองสาม เออ กลับอย่าเพิ่งไปรอเพื่อนด้วยจังหวะจังหวะจังหวะสำคัญเลยเอาช้าๆอย่าเร็วชิงอย่าเร็วเตรียมหนึ่งสองสามชิงกับชิงงง ถูกต้อง ดีมาก เออเร็วขึ้นด้วยโอเคพอโอ้เริ่มเร็วขึ้นเริ่มได้แล้ว เอาสลับอีกรอบสุดท้ายอ่า สุดท้าย
แต่เพื่อนก็ยังไม่ครบสามคน เรื่องของมึง พี่ใจเย็นค่ะ
โอเคไหมครับ เออได้แล้วเสียงถูกต้องเลยเจ้าหนึ่งสองสามชิงครับชิงมงชิง เดี๋ยวเดี๋ยวชิงให้ตีจังหวะไปเรื่อยๆเสมอเสมอนะครับเดี๋ยวเพื่อนเขาจะตามเราไปเองถ้าเราสะดุดเพื่อนก็จะสะดุดด้วยเข้าใจไหมครับโอเคเตรียม พร้อมหนึ่งสองสามชิงครับชิงมง กับ อ้าวพอ ตบมือเพื่อนหน่อยเก่งมากเลย สุดยอดเลยไปแล้ว อ้าวสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำต่อไปนี้ก็คือหนึ่ง ให้จับกลุ่มสามคน สามคน แล้ว ให้ฝึกจังหวะ พื้นฐานนะครับก็คือมีชิงมีกรับและก็มีมง จากนั้นนะครับก็มาลองเล่นเครื่องจริง วิธีฝึกฝึกโดยที่ไม่ใช้เครื่องได้ไหมได้แบบที่ครูสอน ชิงกับชิงงงให้พูดเอาก็ได้เพราะว่าเครื่องดนตรีมันมีน้อยให้เราซ้อมโดยการพูดให้มันถูกไปก่อน พูดให้มันถูกจังหวะก่อนนะครับจากนั้นเราค่อยมาฝึกเครื่องจริงนะครับแล้วสัปดาห์หน้าครูจะ ทดสอบเป็นกลุ่มนะครับทดสอบเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มนะครับทั้งหมดก็มีห้องเรามีสี่สิบคนเนาะ สามสิบหกคนก็ เท่าไหร่ อ่า โอเคครับ โอเคสำหรับวันนี้ให้พวกเราฝึกได้ครับโอเคครับแยกเข้ากลุ่มกันนะครับจับกลุ่มให้เรียบร้อยแล้วก็ฝึกนะครับ เดี๋ยวครูจะ ดูด้วยนะครับครูจะเป็น คนที่ควบคุมดูแลอยู่ห่างๆนะครับตรงไหนไม่ได้บอกครูนะครับ